สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต คุณผู้ชมคะวันนี้พามาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งโมเดลธุรกิจของบริษัทเจนทแบคจำกัดมหาชนนะคะ เป็นผู้ผลิตและติดตั้งเครื่องกำเนิดไอน้ำในอุตสาหกรรม ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ขั้นพื้นฐานนะคะ ต้องมีในอุตสาหกรรมการผลิตเกือบจะทุกอุตสาหกรรมทีเดียวแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะกำลังมีการขยายเข้าสู่เทรนด์ของ Green Energy ค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นเทรนด์ใหญ่ของโลกนะคะ รวมไปถึงบริษัทก็มีการผลิตสินค้าขยายตลาดออกไปในต่างประเทศมากขึ้น รวมไปถึงหา partner ใหม่ๆค่ะ ที่จะมีการผลิตสินค้าเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของการเติบโตในอนาคต เราไปติดตามฟังกลยุทธ์นี้จากผู้บริหารกันค่ะ
ในช่วงนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่เราพยายามที่จะ ติดต่อ deal partner ต่างๆ เพื่อจะสร้างโอกาสขยายงานในธุรกิจที่เราสามารถเรารู้แล้ว potential เนี่ย ไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจเกี่ยวเรื่องที่ผมบอกว่าเรื่องลด คาร์บอนไดออกไซด์อันนี้ก็เป็นธุรกิจที่ใหญ่นะครับ
อืม
ธุรกิจทางด้านเอา ของเหลือเรื่องผลิตภัณฑ์เหลือเนี่ยพวกเรียกว่า clean energy มาใช้ก็เป็นธุรกิจที่ใหญ่นะครับ ซึ่ง
อืม
ที่เรามองอยู่และเป็นธุรกิจที่ GTB คิดว่าถนัดด้วยนะครับ แผนที่เราตั้งไว้เรื่องการ ธุรกิจทางด้านลดมลภาวะนะธุรกิจการนำพวก green energy ต่างๆเนี่ยผมว่า แผนนี้ขอให้ทำให้สำเร็จนะฮะทำสำเร็จแล้วก็คงจะเป็น S curve ได้ในทันทีครับ เราก่อตั้งเมื่อปี 1983 นะครับเราเป็นบริษัทที่ ทำเกี่ยวกับการผลิตเครื่องจักรที่กำเนิดไอน้ำนะฮะไอน้ำหรือว่า น้ำร้อนหรือว่าระบบความร้อนเนี่ย เพื่อนำไปใช้ในอุตสาหกรรมในการผลิตต่างๆนะครับอุตสาหกรรมที่ใช้กันมากก็คืออุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มที่ใช้กันมากนะครับ อุตสาหกรรม ทางด้านเคมีอุตสาหกรรมทางด้าน ปิโตรเคมีคอลนะฮะหรือกระทั่ง โรงงานไฟฟ้านะฮะที่ต้องใช้พลังงานไอน้ำนะจำนวนมากนะครับ อุตสาหกรรมแทบทุกชนิดอย่างเช่นพวก แม้แต่รถยนต์นะฮะอุตสาหกรรมยางนะฮะ อุตสาหกรรม แทบทุกอย่างผมว่าต้องที่ใช้พลังงานนะฮะ
อืม
นะครับต้องใช้ ไอน้ำหรือว่าระบบน้ำร้อนระบบความร้อนนะครับ แล้วก็ก่อตั้งมา จนถึงปัจจุบันก็ เกือบจะ40 ปีแล้วครับ นะ
อืมค่ะ
ครับ ลูกค้าหลักๆก็คือกลุ่มอุตสาหกรรม แทบทุก ประเภทนะครับที่เป็นลูกค้าเรานะฮะอย่างเช่น บริษัท top 10 ในบ้านเราเนี่ยฮะที่เราเอ่ยชื่อมาเนี่ย เอ่ยชื่อนะฮะเอาว่า top 10 เนี่ยเป็นลูกค้ากลุ่มของบริษัทเราทั้งนั้นเลยครับเวลาเราเข้าไป
อ๋อ
ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะผลิตภัณฑ์ต่างๆนะฮะโรงงานต่างๆที่ผลิตสินค้าเนี่ยส่วนมากเป็นลูกค้าของบริษัท GTB เกือบทั้งหมดนะครับส่วนทางด้านงานบริการจะเริ่มขยับสูงขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะครับจากเดิมเนี่ย รายได้จากสัญญา เรื่องสัญญาประมาณ 90 ประมาณ 90% แล้วก็รายได้จากงานบริการ 10% ณ ปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนเนี่ยขยับขึ้นมาเนี่ยรายได้จาก สัญญาก็ประมาณ 65% แล้วก็รายได้จากงานบริการนี่ตอนนี้ก็ 35% แล้วครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีฐานลูกค้าที่ใช้เครื่องเราเนี่ยเป็นนับพัน นะครับนับพันโรงงานนะครับซึ่ง เราจะต้อง หน่วยบริการเราจะต้องคอยดูแลรักษาบำรุงรักษาเครื่องจักรเหล่านี้นะ
อืม
อยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ
จนกว่าอายุการใช้งานของเครื่องบางครั้ง บางลูกค้าอายุการใช้งานเกือบ30 ปีเนี่ยก็ยังใช้เราต้องช่วยตามบริการ ให้การบริการเข้าตลอดนะครับ
อืม
เลยนี่เลยเป็นจุดสาเหตุทำให้งานบริการเราเนี่ยจะ รายได้จากงานบริการจะสูงขึ้นทุกปี ถ้าเรานำหน้าคู่แข่งได้ก็ เราควรไปได้ไปไกลครับ
อืมค่ะ
และซึ่งตอนนี้ก็เป็นจุดที่เราพยายามพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
อยู่ตลอดเวลาก็สินค้าที่เราผลิตทุกอย่างเนี่ยเราก็เรื่องคุณภาพเราก็เหนือคู่แข่งนะฮะราคาเราก็ไม่แพงนะครับบุคลากรเราก็ เป็นคนรุ่นใหม่ทั้งนั้นนะครับแล้วก็เราก็นำ เทคโนโลยีใหม่ๆที่เราพยายามที่จะสอบหามาใช้ในกระบวนการ
อืม
ทำธุรกิจเราอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วจุดแข็งของเราคือเราก็ตลาดเราค่อนข้างจะขยายได้กว้างมากนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
เราขยายไปตลาดต่างประเทศก็ช่วงหลังนี้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เราก็ สินค้าเราก็ ขายไปต่างประเทศต่างๆนี่ก็ปัจจุบันก็ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 15-16 ประเทศนะครับ ชื่อเสียงของบริษัท GTB เนี่ยจุดหนึ่งที่ทุกคนรู้จักคือเรื่องคุณภาพนะครับเราควบคุมคุณภาพเราเนี่ยหนักมากนะครับหนักแบบเข้มงวดจริงๆจน
อืม
กระทั่ง ผมว่าลูกค้าโดยทั่วไปจะรู้แหละว่าจะแบบเข้มงวดเรื่องคุณภาพยังไง นะฮะเมื่อเวลาสินค้าเราเวลาไปขาย
อืม
แข่งกับ อย่างแข่งกับต่างประเทศเนี่ยเขาจะ ยกระดับสินค้าเราเนี่ยขึ้นระดับที่แข่งกับประเทศในแถบยุโรปอเมริกาหรือญี่ปุ่นเลย เราไม่ได้แข่งกับจีนหรืออินเดียกับประเทศที่มันต่ำกว่านะฮะมันสินค้าเราพอแข่งกับด้านยุโรปอเมริกาเนี่ยเราก็ได้เปรียบ
อืม
เรื่องราคาเราก็ถูกกว่าหน่อยนะ
ค่ะ
แต่บางครั้ง ก็สู้กันหนักหน่วงพอสมควรนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่เราพยายามที่จะ ติดต่อ deal partner ต่างๆเพื่อจะสร้างโอกาสขยายงานในธุรกิจที่เราสามารถเรารู้แล้ว potential เนี่ย ไปได้นะครับเรื่องการ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจเกี่ยวเรื่องที่ผมบอกว่าเรื่องลด คาร์บอนไดออกไซด์อันนี้ก็เป็นธุรกิจที่ใหญ่นะครับ
อืม
ธุรกิจทางด้านเอา ของเหลือเรื่องผลิตภัณฑ์เหลือเนี่ยพวกเรียกว่า clean energy มาใช้ก็เป็นธุรกิจที่ใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นธุรกิจที่เรามองอยู่และเป็นธุรกิจที่
อืม
GTB คิดว่าถนัดด้วยนะครับ เรามองว่าอุตสาหกรรมภาคอุตสาหกรรมถ้าเราสามารถไปทำกระบวนการ solution ให้เขาลดเรื่องการปล่อย emission ได้เนี่ยนะครับ นะอันนี้ก็เป็นธุรกิจ ที่สำคัญมากนะครับแผนที่เราตั้งไว้เรื่องการ ธุรกิจทางด้านลดมลภาวะนะธุรกิจการนำพวก green energy ต่างๆเนี่ยผมว่า แผนนี้ขอให้ทำให้สำเร็จนะฮะทำสำเร็จแล้วก็คงจะเป็น S curve ได้ทันทีครับ ผมมองว่าการทำธุรกิจเนี่ยหนึ่งเนี่ย การทำกำไรสูงสุดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัจจัยที่จะต้อง ได้เสมอแหละครับผมว่าการทำธุรกิจจะต้องมีการ
อืม
มีกำไรนะให้อยู่ได้ให้สามารถลงทุนได้ ที่สองอีกอย่างก็คือว่าเราต้องมี กับลูกค้าเราก็ต้องแบบจะต้อง sincere ลูกค้าด้วยนะฮะต้อง
อืม
sincere ลูกค้าด้วยว่าอันไหนที่เราคิดว่าเฮ้ย มันไม่จำเป็นก็ ไม่ต้องทำก็ได้เนี่ยอันนี้เพราะผมบอกกับลูกค้าเราเนี่ยส่วนมากไม่ใช่คบกันแค่ปีหรือว่า งานครั้งเดียวก็เลิกกันเลยลูกค้าเราจะอยู่กันเป็น10 ปีอย่างเงี้ยซึ่งก็
อืม
ผมว่าเป็นเพื่อนกันแล้วนะลูกค้าที่เรา ใช้บริการอยู่สม่ำเสมอ
อืม
ครับคือธุรกิจเราทำมาเนี่ย เราอยู่ในกลุ่มธุรกิจหลักนะฮะเป็นธุรกิจขั้นพื้นฐาน เราทำธุรกิจเกี่ยวกับ สินค้าพื้นฐานที่ใช้ในอุตสาหกรรม แทบทุกชนิดนะครับ ซึ่งถามว่า มันจะเติบโตหวือหวาเหมือนกับ เทคโนโลยีใหม่ๆไหมก็มันจะไม่เป็นลักษณะนั้นแต่ถามว่า มีความมั่นคงไหมมีความมั่นคงเพราะว่าเป็นอะไรที่เป็นปัจจัยที่ต้องใช้นะครับ ดังนั้น จุดของเราคือว่าหนึ่งเราพยายามทำ ธุรกิจให้มีกำไรในจุดที่ สามารถจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นได้อย่างสม่ำเสมออันนี้ก็คือ จุดมุ่งหมายเราอันแรกที่เราจะทำธุรกิจเพื่อให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ลงทุนกับที่ลงทุนในบริษัทเราเนี่ยหนึ่งเนี่ย จะต้องได้เงินปันผลให้ได้สม่ำเสมอถ้าทุกปีให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าไม่เจอเพราะว่าเก็บแบบ ที่ผ่านมาแบบลักษณะนี้นะ ก็อยากจะฝากให้ความมั่นใจกับผู้ถือหุ้นในเจตแบคนะครับว่าทางผู้บริหารของเจตแบคเนี่ยทุกคนเนี่ย มุ่งมั่นทำงานให้กับบริษัทเต็มที่ครับบริษัทเนี่ย มีการสร้าง คนหนุ่มคนสาวขึ้นมานะมาช่วยบริหารงานเนี่ยนะครับ ในจำนวนมากในแต่ละปีเนี่ยเรื่อยๆซึ่งคนหนุ่มคนสาวกลุ่มนี้มีความสามารถนะครับแล้วก็มีความคิดความอ่านนะครับก้าวไกลมากซึ่งเรามองว่าจะเป็น กำลังหลักของธุรกิจที่ทำให้เติบโต ในการต่อ S curve ใน ยุคต่อไปนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ย ในช่วงที่ มีวิกฤตเนี่ย ทางบริษัทเนี่ย ใช้วิกฤตณ เวลาที่ผ่านมาให้เป็นประโยชน์ในการที่หาดีลกับ partner ต่างๆที่จะต่อยอดธุรกิจเราซึ่งตอนนี้เราก็ มีกลุ่ม partner ที่เรากันคุยกันอยู่แล้วหลาย partner ที่เราอยู่ในจุดที่ว่าค่อนข้างจะ ปิดดีลกันได้อยู่หลายดีลนะครับ ก็จะเป็นการต่อยอด S curve ต่อไปในอนาคต ของธุรกิจเจตแบคนะครับ
ผู้บริหารยืนยันนะคะว่าอุตสาหกรรมนี้ยังไม่อิ่มตัวถ้ามีการขยายออกไปนะคะในช่องว่างที่ยังมีอยู่รวมไปถึงในเรื่องของการไปสู่ Green Energy เราจะไปฟังกูรูกันในช่วงหน้านะคะว่าจะประเมินมูลค่าหุ้นอย่างไรและวิเคราะห์โมเดลธุรกิจนี้อย่างไรค่ะ กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะเรามาวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัทเจตแบคนะคะจำกัดมหาชนค่ะซึ่งเป็นผู้ที่ผลิตทางด้านของการก่อสร้างแล้วก็ระบบไอน้ำนะคะกับ นักวิเคราะห์ประจำรายการของเรานะคะ ดร.นิเวศ เหมวชิระวรากรค่ะ นักลงทุนหุ้นคุณค่า และดร.วิสิต องค์พิพัฒนกุลนะคะ นักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ค่ะ ขอเริ่มที่คุณวิสิตก่อนแล้วกันนะคะ
ครับ
คุณวิสิตค่ะสำหรับบริษัทนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้าง แต่ว่าเน้นในเรื่องของระบบไอน้ำแล้วก็ระบบเผาไหม้นะคะ คุณวิสิตมองยังไงคะสำหรับอุตสาหกรรมนี้มันมีอยู่ในตลาดหุ้นเยอะไหมคะ
การวิเคราะห์ GTB เนี่ยอาจจะต้องวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับผลการดำเนินงานนะครับแล้วก็ผลกำไรของบริษัทนะครับจะสังเกตนะครับว่าบริษัทเนี่ยมีรายได้ประมาณปีหนึ่ง 1,300 ล้านนะครับ เป็นรายได้ตามสัญญาเนี่ยประมาณ 82% นะครับเป็นรายได้จากการให้บริการเนี่ย 17% พูดง่ายคือหลังจากที่บริษัทติดตั้งนะครับทำเครื่องเกี่ยวกับเครื่องจักรกำเนิดไอน้ำต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมี backlog นะครับ backlog ของบริษัทเนี่ยปกติก็อยู่มาสัก500 ล้านนะครับซึ่งก็คือจะสามารถเพียงพอนะครับกับรายได้ประมาณสักครึ่งปีนะครับจากนั้นเนี่ยบริษัทก็ต้องหาลูกค้าใหม่ๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีเรื่องสัญญา maintenance นะครับสัญญา maintenance เนี่ยก็มา 20% ของรายได้ของเขานะครับ จะสังเกตนะครับว่าอุตสาหกรรมนี้นะครับ boiler เนี่ยนะครับปกติเนี่ยผู้ติดตั้งผู้ผลิตต่างๆตามสัญญา OEM ทั้งหลายเนี่ยจะมีอัตรากำไรขั้นต้นนะครับอยู่มาสัก 15-16% นะครับแต่ปีนี้อาจจะลงมาเหลือประมาณ 13% นะครับ ตัวอัตรากำไรที่เกิดจากการปฏิบัติการเนี่ย EBIT margin เนี่ยอยู่มา 4-7% นะครับอัตรากำไรสุทธิเนี่ยปกติก็อยู่ 3-6% นะครับจะสังเกตนะครับว่าการที่ว่าบริษัทเนี่ยจะมี excess return ที่ไม่มีอัตรากำไรขั้นต้นสูงๆนะครับและอัตรากำไรสุทธิสูงๆเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากนะครับสำหรับอุตสาหกรรมที่เรียกว่าถึงแม้ขนาดอุตสาหกรรมใหญ่นะครับก็ต้องยอมรับว่า boiler เนี่ยนะครับในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับ มันอยู่ในแทบทุกอุตสาหกรรมการผลิตเลยนะครับแต่ว่าจำนวนคู่แข่งเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยทั้งในและต่างประเทศเนี่ยจะค่อนข้างมากนะครับฉะนั้นเนี่ยคือตัว บริษัทนี้นะครับก็คืออาจจะมีเรื่องของจะต้องรักษาอัตรากำไรขั้นต้นให้ดีนะครับถ้าอัตรากำไรขั้นต้นลดลงอย่างปีนี้ลดเหลือ 13% นะครับก็จะทำให้มีโอกาสขาดทุนได้นะครับฉะนั้นในปีที่ดีเนี่ยนะครับบริษัทจะต้องรักษาอัตรากำไรขั้นต้นที่อยู่ระหว่าง 18-20% ให้ได้ถึงจะมีกำไรนะครับ
ทีนี้ demand เนี่ยมันโตขึ้นทุกปีไหมคะ
demand โตขึ้นนะครับจะสังเกตนะครับว่าจะมีการใช้ในอุตสาหกรรมใหม่นะครับอาทิเช่นพวกเกี่ยวกับ biomass นะครับการผลิตไฟฟ้าโดยใช้ชีวมวลนะครับแน่นอนก็ต้องใช้พวกเครื่องจักรไอน้ำต่างๆเครื่องผลิตไอน้ำต่างๆนี่นะครับก็จะมีความต้องการขึ้นมานะครับแต่ตรงนั้นเนี่ยคู่แข่งก็จะเข้ามาค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
ฉะนั้นจะสังเกตนะครับว่า demand เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอยู่แล้วนะครับแต่เดียวกันเนี่ยคู่แข่งต่างๆทั้งภายในและต่างประเทศเนี่ยก็มีความสนใจในอุตสาหกรรมนี้ครับ
ค่ะ ค่ะถ้านั้นเนี่ยถ้าจะพูดถึงจุดแข็งของเขาด้วยความที่เขาต้องแข่งขันใน จำนวนคนที่เยอะจำนวนบริษัทที่เยอะขึ้นนะจุดแข็งเขาคืออะไรคะ
จุดแข็งคือบริษัทอยู่ในอุตสาหกรรมมานานนะครับมีฐานลูกค้าที่เรียกว่า ฐานลูกค้าขนาดใหญ่นะครับที่ใช้ของเขาสม่ำเสมอนะครับอาทิเช่นอย่างที่บริษัทได้ระบุมาใน 56.1 นะครับก็คืออย่างกลุ่มปตท.นะครับกลุ่ม CP กลุ่มอายิโนโมโตะนะครับบริษัทต่างประเทศอย่างไฟเซอร์หรือบริษัทไฮนิเก้นต่างๆเนี่ยจะสังเกตนะครับกลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าที่จำเป็นต้องใช้ boiler อยู่แล้วครับ
อาจารย์นิเวศค่ะอาจารย์วิเคราะห์ GTB ยังไงบ้างคะเขามีจุดแข็งอะไรคะ ในอุตสาหกรรมที่เมื่อสักครู่คุณวิสิตบอกว่าคู่แข่งเยอะเหมือนกันนะคะในอุตสาหกรรมนี้
ก็ต้องถือว่าบริษัทก็เก่งนะเป็นผู้นำอันหนึ่งที่ สามารถที่จะผลิต เรียกว่าอุปกรณ์สำคัญนะครับที่ใช้ใน กระบวนการต่างๆ ก็ต้องถือเป็นอย่างนั้นนะลำบากหน่อยต้อง จริงๆก็อาจจะต้อง <coughs> พัฒนานะต่อไปที่จะเป็นแบบ พูดง่ายๆว่าขายตรงเองอะไรเองนะ แล้วก็จะหา จุดแข็งที่จะแข่งขันได้ ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับในย่านเนี้ยนะเวียดนาม กัมพูชา อะไรพวกนี้แล้วก็ประเทศไทยแน่นอนครับ ก็ ถือว่า แต่ว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือบริษัทก็ไม่ค่อยมีหนี้นะแทบจะไม่มีหนี้นะหนี้น้อยมาก ล่าสุดก็300 ล้านเองนะก็ต้องถือว่า แข็งแกร่งในด้านของฐานะการเงินนะตีซะว่า market cap สัก1,000 ล้าน กำไรสัก50ต่อปีนะอันนี้เป็น normal ในกรณีที่ไม่โตก็ PE ก็ประมาณ20เท่า เกือบ20เท่าอะไรแถวๆนี้นะ ขึ้นอยู่กำไรบวกลบหน่อยนะ market cap ก็ประมาณนี้900พันล้าน ก็ลักษณะเนี้ยก็คือถ้าดูแบบนี้ก็เขาก็ หนี้อะไรก็ไม่ค่อยมีก็สามารถจ่ายปันผลได้ในระดับหนึ่งก็ เรียกว่าป้อมแกล้มนะอาจจะ เรียกว่าแพงก็ไม่อาจจะไม่ได้แพงอะไรมากแต่ก็ไม่ถูกเรียกว่า fair value นะ fair value ลงทุนแล้วตัวนี้ได้ปันผลปีละ 5% หมายถ้าจ่ายปันผลหมด ก็โอเคก็พอไปได้นะคิดว่า คงจะต้อง ขยายไปในแนวนี้เพียงแต่ว่าอาจจะ ย้ายตลาดไปไม่เพิ่มตลาดใหม่อะไรต่างๆขึ้นมาเพิ่ม product เป็นหม้อไอน้ำที่แบบว่าทนความดันสูงขึ้นอะไรอะไรต่างๆก็ว่าไปหมายว่า เป็น boiler ที่มีความดันสูงขึ้นใช้เทคโนโลยีสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ว่ากันไป
ค่ะเรียนถามคุณวิสิตนิดนึงนะคุณวิสิตคะถ้าอย่างนี้เราจะประเมินมูลค่าหุ้นอย่างไรคะแล้วก็ในมุมของนักวิเคราะห์เนี่ยเราอยากเห็นอะไรที่มันเป็น growth story ของทาง GTB จากนี้ไปค่ะที่เราจะเพิ่มมูลค่าให้อะค่ะ
การประเมินมูลค่าเนี่ยอาจจะต้องดูเรื่องของกำไรในภาวะปกตินะครับซึ่งในภาวะปกติเนี่ยเขากำไรอยู่ประมาณสัก 30 กว่าล้านถึง 60-70 ล้านเนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็คืออาจจะต้องใช้earning ในภาวะปกติมาคำนวณนะครับ ซึ่งถ้าดูตรงนั้นเนี่ยนะครับก็จะได้ว่ากำไรต่อหุ้นของเขาเนี่ยอยู่ระหว่างประมาณสัก 5 ตังค์ถึง 9 ตังค์นะครับ ซึ่งตรงนั้นก็อาจจะคูณเป็น PE ออกมานะครับ ก็จะสามารถหา Fair Value ที่ถูกต้องของบริษัทGTB ได้นะครับ สิ่งที่บริษัทเนี่ยอาจจะต้องทำเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าภาวะการแข่งขันเนี่ยในอุตสาหกรรมในประเทศไทยต่างๆเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะ เรียกว่าค่อนข้าง แข่งขันรุนแรงนะครับ สิ่งที่บริษัทต้องทำคือการขยายไปตลาดต่างประเทศใน CLMV นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยอาศัยความชำนาญของบริษัทนะครับ เพราะบริษัทเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องกำเนิดไอน้ำนะครับ เครื่องจากไอน้ำต่างๆเนี่ยมานานพอสมควรนะครับ ฉะนั้นตรงนั้นก็จะเป็นจุดแข็งของบริษัทนะครับ ในการที่จะ ตามบริษัทที่ย้ายฐานการผลิตอุตสาหกรรมไปCLMV ต่างๆเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้บริษัทสามารถที่จะมียอดขายนะครับ สามารถรักษายอดขายระดับ 1,000 ถึง 1,300 ล้านได้ครับ
อืมค่ะเป็นหุ้นประเภทไหนคะคุณวิสิตคะถ้าเราจะประเมิน GTB อะค่ะ
บริษัทจำเป็นที่ต้องหา S curve นะครับ แล้ว S curve ใหม่ของบริษัทเนี่ยก็คือ เป็น น่านน้ำใหม่นะครับ ก็คือน่านน้ำต่างประเทศนะครับ อาจจะภูมิภาคแถวนี้นะครับ ซึ่งอาศัยความชำนาญที่บริษัททำมานานนะครับทำมานานมากเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้บริษัทเนี่ยสามารถที่จะ รักษายอดขายได้นะครับ แต่ว่าจะเห็นยอดขายแบบก้าวกระโดดเนี่ยจะต้องมี Product ใหม่นะครับ
อาจารย์มีคำแนะนำอะไรสำหรับนักลงทุนไหมคะที่ถ้าจะลงทุนในหุ้นของ GTB อะค่ะ
เพราะเนื่องจากเขามีหนี้น้อย แล้วก็น่าจะจ่ายปันผลพอใช้ได้นะครับ คือกำไรเท่าไหร่ก็จ่ายค่อนข้างเยอะ นะก็น่าจะเน้นถึงด้านว่าจะได้ปันผลนะครับ ซึ่งนาทีเนี้ยผมว่าเขา ก็ ยกเว้นบางปีนะครับ แต่ปีที่ดีเนี่ยเขาก็จ่ายปันผลใช้ได้ นะประมาณ 3% 5% 7% ก็มีนะครับในปีที่แล้วเนี่ย dividend yield ถึง 7% กว่า นะซึ่งก็เป็นอะไรซึ่งก็ต้อง ไม่ได้เน้นอย่างที่ว่า growth มากมาย แล้วก็เอาเข้าจริงๆก็คือบริษัทก็สามารถทำกำไรได้นะครับ ในระยะยาวก็ยังพอไปได้ก็ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่าเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างจะจำเป็น แล้วก็ลูกค้าก็คงสม่ำเสมอในระดับหนึ่งนะในระดับหนึ่ง แล้วถ้าอนาคตเข้าไปต่อยอดต่างประเทศตลาดที่ อะไรกับเราหน่อยใช่ไหม ก็อาจจะมีโอกาสเติบโตตรงนั้นนะครับ
อาจารย์มองว่าเป็นหุ้นประเภทไหนคะสำหรับ GTB อะค่ะ
เน้นว่ามันคงได้ปันผลละส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ capital gain นี่อาจจะเป็นเรื่องที่ เป็นโบนัสไปนะ
เอาละค่ะค่อนข้างชัดเจนนะคะสำหรับการวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัทเจนทัลแบคจำกัดมหาชนนะคะเป็นผู้ผลิต boiler นะคะทั้งสองท่านเห็นตรงกันเลยนะคะบอกว่าตอนนี้ถ้าอยู่ในประเทศไทยเนี่ยดูจะอิ่มตัวแล้วสิ่งที่บริษัททำได้ก็คือการออกไปหาน่านน้ำใหม่ก็คือหาตลาดใหม่นะคะโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้าน CMV ก็คงจะได้เห็นการเติบโตครั้งใหม่นะคะอาจารย์นิเวศก็บอกจริงๆแล้วก็หนี้น้อยนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ผ่านมาก็ถือว่าทำผลการดำเนินงานได้ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะสำหรับบริษัทนี้นะคะอาจารย์นิเวศบอกเป็นหุ้นปันผลนะคะแล้วก็คุณวิสิตบอกว่ามันอาจจะเป็นอยู่ในกลุ่มของธุรกิจที่เริ่มโตแบบถดถอยลงแล้วนะคะวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะดร.นิเวศแล้วก็ขอบคุณดร.วิสิตด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะเราพบกันนะคะสำหรับ Business Model ได้ทุกวันพุธ 10:30 น.นะคะวันนี้ดิฉันนวรัตน์เจริญบพินลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ